ปัญหาอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการเองนะคะ หรือแม้แต่ว่าคนรับงานค่ะ ตอนแรกเนี่ยทำงานกันเสร็จได้ใบกำกับภาษีก็เก็บกันได้ค่ะ แต่พอทำหลายงานไปปุ๊บเก็บกันหลายๆใบ ปลายปีหาไม่เจอค่ะ ตอนนี้เนี่ยมี e-Tax Invoice จะเข้ามาแก้ปัญหา แต่หลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ว่ามันคืออะไร วันนี้ต้องขอเรียนถามว่า e-Tax Invoice คืออะไรคะ
ค่ะก็ e-Tax Invoice นะคะ มันก็คือรูปแบบของการส่งใบกำกับภาษีนะคะ แต่ว่าแทนที่เราจะส่งในรูปแบบกระดาษ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผู้ขายได้รับเงินมาก็ออกเป็นกระดาษ แต่ถ้าเป็น e-Tax เนี่ยแปลว่าเราก็เปลี่ยนจากกระดาษให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ คราวนี้พอเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยการเก็บเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นละ การค้นหาเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น จากที่คุณบีบอกว่าพอปลายปีเอกสารนั้นนะอยู่ที่ไหน คราวนี้ถ้าเกิดเราเก็บไปในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ จะอีเมลเอ่ยหรือว่าจะไฟล์เอ่ยเนี่ยมันก็จะค้นกันได้ง่ายขึ้นอันนี้คือหลักการโดยทั่วไปคือเปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
สรรพากรมีแบ่งประเภทของ e-Tax Invoice อย่างไรบ้างคะ
คือในมุมสรรพากรเนี่ยเขาก็มองว่าการที่จะส่งข้อมูลให้สรรพากร ทางสรรพากรก็มองดูเรื่องของความเหมาะสมนะคะว่าผู้ประกอบการรายใหญ่รายเล็กรายขนาดย่อมเนี่ยจะทำยังไงให้ส่งให้ทางกรมสรรพากรได้ที่เหมาะสมกับไซส์ของเขา ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เขาก็จะมีเรื่องของการส่งแบบเยอะหน่อยเพราะว่าอย่างร้านค้าอย่างพวก retail store เนี่ยวันหนึ่งเขาอาจจะส่งขายได้แบบเป็นแสน เพราะฉะนั้นก็ออกใบกำกับภาษีเป็นหลักแสน จะมาส่งทีละใบทีละใบเนี่ยไม่เหมาะแน่ ก็จะเป็นลักษณะว่า server to server แต่ถ้าเกิดในกลุ่มที่บอกว่าเป็น เอส เอ็ม อี อาจจะออกหลักสิบหลักร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการส่งก็อาจจะเป็นลักษณะว่าอัปโหลดขึ้นไฟล์เอ่อเหมือน web portal ของกรมสรรพากร หรือถ้าเกิด เอส เอ็ม อี บางท่านไม่สะดวกที่จะจัดทำเอง ทุกวันนี้สรรพากรก็มีการออก license ให้กับ e-Tax Service Provider ซึ่งเขาจะเป็นรูปแบบของการให้บริการผู้ประกอบการนะคะ ที่อยากจะส่งใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ติดต่อเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเหมือนมีกระบวนการที่จะช่วยให้ให้ท่านรู้ว่ากระบวนการที่จะส่งสรรพากรเป็นยังไง กับสุดท้ายก็คือในรูปแบบที่ส่งโดยอีเมล ซึ่งตรงนี้ทางสพทอเองอะค่ะก็เข้าไปช่วยสนับสนุนสำหรับ เอส เอ็ม อี รายย่อยที่การที่จะต้องไปจ้าง Service Provider หรือว่าซื้อค่าใช้จ่ายพวกนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะส่งผ่านอีเมลได้ค่ะ
ในฐานะผู้ประกอบการเองนะคะ หลายครั้งที่เราคิดว่าเราจะกังวลว่าเราจะทำไม่ถูกต้อง ดังนั้นเราอาจจะเลือกใช้บริการที่เป็น e-Tax Service Provider โดยให้คนอื่นเนี่ยเขามาทำแทนเรา อันนี้เราต้องสังเกตยังไงว่าเราจะเลือกใครที่ทำได้อย่างถูกต้องตามหลักการเนี้ยค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของ e-Tax Service Provider ทาง ETDA เองร่วมมือกับทางกรมสรรพากรนะคะ มีเรื่องของการเข้าไปตรวจประเมินความพร้อมแล้วก็เรื่องของความ เรียกว่าการทำงานที่ตรงกับมาตรฐานที่ทาง ETDA กำหนด ซึ่งถ้าเกิดว่าบริษัทไหน Service Provider เจ้าไหนที่ผ่านการตรวจรับรอง เราก็จะมีการโพสต์ไว้บนหน้าเว็บไซต์ของทาง ETDA แล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ของทางกรมสรรพากร ดังนั้นผู้ประกอบการถ้าอยากจะแน่ใจว่า เอ๊ะ รายนี้ใช่รายที่ได้รับการรับรองหรือเปล่า เข้าไปตรวจสอบได้ค่ะ ที่ที่หน้าเว็บไซต์ของทาง ETDA แล้วก็เว็บไซต์ของกรมสรรพากรเองค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแบบ e-Tax Invoice Electronic แล้ว เราต้องปริ้นเป็นกระดาษเก็บไว้เป็นแบบเป็นสองอย่างด้วยไหมคะ
คือที่จริงถ้าตามพรบธุรกรรมนะคะ รูปแบบของเอกสารที่ออกเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันได้รับการยอมรับทางกฎหมายอยู่แล้ว ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องปริ้นเป็นกระดาษ เพราะอย่างตอนนี้อย่างกรมสรรพากรเองเขาก็มีกฎหมายรองรับว่ากรณีที่ผู้ขายออกใบกำกับภาษีเป็นอิเล็กทรอนิกส์ การส่งเอกสารเนี่ยส่งเป็นในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ได้เลย ไม่ต้องปริ้นไม่ต้องปริ้นเป็นกระดาษแล้วเก็บ ในฐานะของผู้ซื้อถ้าเกิดว่าได้รับไฟล์ที่เป็นตัวใบกำกับภาษีที่เป็นตัวจริงที่ส่งมาจากทางผู้ขายนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นไฟล์ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องปริ้น อันนี้คือหลักการโดยทั่วไป แต่ว่าก็เข้าใจว่าในบริบทของการใช้งานทุกวันนี้เนี่ย คนอาจจะยังไม่คุ้นชิน มันก็เลยมีสภาพเหมือนกับว่า เอ๊ะ ฉันไม่แน่ใจ ก็ขอปริ้นออกมาเก็บไว้ให้มันอุ่นใจไว้แล้วกัน แต่ที่จริงถ้าตามกฎหมายไม่จำเป็นต้องปริ้นก็ได้ค่ะ
แสดงว่าอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วไม่ต้องกังวลให้มันออกเป็นกระดาษ เพราะมันสามารถใช้ได้แล้วก็รองรับทางกฎหมายนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ในมุมของผู้ประกอบการเองค่ะ แล้วก็คนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือคนรับงานทั่วไปเนี่ย เวลาที่เราได้รับ e-Tax Invoice แล้วหรือว่าเราส่งออกไปแล้วเนี่ย เราต้องมีวิธีการสังเกตหรือทำอย่างไรบ้างคะ
อาจต้องแยกนิดนึง ถ้าในมุมของผู้ขายนะคะ ผู้ประกอบการที่จะต้องออกใบกำกับภาษี คือก็ต้องหนึ่งเลย รู้ว่าข้อมูลของเราเองอ่ะต้องอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมที่จะผันตัวขึ้นมาสร้างเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเหมือนกับทางโปรแกรมเมอร์ที่อยู่ในบริษัทเรา ถ้าเขาทำได้เองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสร้างใบกำกับภาษีตามมาตรฐานที่ทางสพทอกำหนด แล้วก็ส่งให้ทางสรรพากร แต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าบริษัทเราไม่ได้มีโปรแกรมเมอร์หรือว่าพัฒนาโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีพวกซอฟต์แวร์สำเร็จรูป หรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่ เล่าให้ฟังค่ะ ก็จะมีพวก Service Provider ก็ไปติดต่อเขาได้ เขาก็จะมีเหมือนบริการที่จะเอาข้อมูลของเรา แล้วก็แปลงเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ส่งให้สรรพากร แล้วก็ส่งให้ทางผู้ซื้อ อันนี้คือในมุมของทางผู้ผู้ขายนะคะเอากับอีกนิดนึงคือในมุมของผู้ขายเนี่ยต้องไปจดแจ้งกับสรรพากรก่อนนะคะคือผู้ประกอบการที่จดทะเบียน แวต เนี่ยถ้าอยากจะส่งใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องไปสมัครกับทางกรมสรรพากรก่อนให้เขารับทราบว่าเราอะกำลังจะส่งใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ แต่ถ้าเกิดในมุมของผู้ซื้ออันนี้ไม่ต้องไปแจ้งสรรพากรไม่ต้องไปสมัครใช้ ในกรณีของผู้ซื้อถ้าเกิดได้รับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์มาก็ถือว่าใบกำกับนั้นอะชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วอันนี้ในมุมผู้ซื้อแต่ถ้าเกิดในผู้ซื้อเองเนี่ย ก็ก็ต้องอาจจะต้องมีเรื่องของกระบวนการภายในบ้านนิดนึงจากเดิมที่เรื่องของการลงบัญชีต้องปริ้นกระดาษหรือต้องเก็บเป็นแฟ้มอันนี้อาจจะต้องปรับผันตัวเองนิดนึงว่าจะต้องเก็บ filing ยังไงพนักงานบัญชีเราอ่ะจะดูข้อมูลยังไงอันนี้ก็คือจะในมุมของผู้ซื้อค่ะ
แสดงว่าถ้าเราจะต้องออกเราต้องไปสมัครแจ้งสรรพากรก่อน ให้รู้ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนตัวเราจากกระดาษไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยดำเนินการทุกอย่างได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าใบที่ออกมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์จะใช้ไม่ได้ เพราะมันก็เสมือนใบจริง ไม่ต้องไปนั่งเก็บกันอยู่ในอีเมลได้ แต่ว่าต้องเก็บเป็นโฟลเดอร์เป็นไฟล์ที่ดี
ก็เป็นไฟล์ที่ดีให้เราค้นหาได้ง่าย
ตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเปลี่ยนเป็น e-Tax Invoice นะคะ วิธีการคือถ้าเราเป็นคนส่งออกนะคะ เราจะต้องสังเกตอะไรบ้างว่าเราส่งไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง แล้วคนรับเวลารับปุ๊บเนี่ยต้องมีวิธีการสังเกตอะไรบ้าง ให้รู้ว่าอันนี้สามารถใช้ได้ตามกฎหมายค่ะ
คือในแง่ของผู้ส่งนะคะก็คือผู้ที่ออกใบกำกับภาษี อันดับแรกคือต้องตกลงกับทางผู้ขายก่อนนะคะว่าช่องทางการส่งเราจะส่งช่องทางไหนถ้าเกิดสมมติเราคุยกันแล้วว่าผู้ขายจะส่งให้ผู้ซื้อช่องทางอีเมลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ขายมีหน้าที่จะต้องตรวจสอบว่าเป็นอีเมลที่ถูกต้องของผู้ซื้อและในจังหวะของการส่งใบกำกับอะค่ะคือโดยปกติอีเมลเนี่ยถ้าเกิดว่ามันส่งไม่ถึงมันจะมีฟ้องกลับมาว่าเอ้ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นเราก็ต้องเช็คนิดนึงว่าปลายทางเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยอาจจะอีเมล mailbox เต็มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งอีเมลไม่ถูกอันนี้ก็จะมีปัญหานี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ช่องทางอีเมลเนี่ยก็ผู้ส่งก็ต้องตรวจนิดนึงนะคะกับอีกทางหนึ่งคือผู้ส่งเนี่ยมีหน้าที่ต้องส่งให้กรมสรรพากร เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางการส่งให้สรรพากรเนี่ยกรณีที่ส่งโดยทาง server to server อันเนี้ยด้วยตัวของโปรแกรมเองเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ cross check กันอยู่ละเพราะฉะนั้นในเชิงของ server server เนี่ยไม่ไม่น่ามีประเด็นอะไรแต่คราวนี้ประเด็นสำคัญก็คือผู้รับ กรณีของผู้รับเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าใบกำกับภาษีที่เขาได้รับมาเนี่ยเป็นใบกำกับภาษีที่ถูกต้อง คืออันนี้ต้องเรียนก่อนเลยว่าเราเรียกว่าเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์มันไม่ใช่แค่ไฟล์เปล่าๆนะคะคือรูปแบบเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการใช้ digital signature ของผู้ขายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยพอได้รับไฟล์มาเนี่ยสิ่งที่จะทำก็คืออาจจะต้องมีการตรวจว่าไฟล์นี้เนี่ยมีการลงนาม digital signature ที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า พูดง่ายๆเราจะตรวจยังไงล่ะถ้าเกิดสมมุติว่ารูปแบบบอกว่าเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์คนส่วนใหญ่ก็น่าจะคุ้นๆนะคะ พี ดี เอฟ ไฟล์ก็คือไอ้ไฟล์ที่มันเหมือนเราอ่านออกได้แหละคราวนี้วิธีการตรวจก็จะอาจจะเช่นใช้ tool ว่าอย่างเช่น Acrobat Reader อะไรอย่างเงี้ยเปิดเลยตรงนี้มันก็จะมีเหมือนขึ้นข้อความว่าเอกสารตรงนี้มีการลงนาม Digital Signature ที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ถ้าน่าเชื่อถือมันก็จะขึ้นติ๊กถูกสีเขียว หรือก็อีกทางหนึ่งที่จริงทาง ETDA เองเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเอ่อเรียกว่าอะไร aware กับเรื่องพวกนี้ เราก็เตรียมช่องทางไว้ให้ว่าถ้าเกิดใครไม่แน่ใจเนี่ยเราเหมือนมีเป็น web portal ชื่อ validation dot tda dot th ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจก็เข้าไปที่เว็บตรงนี้ แล้วก็โยนไฟล์ตรงนี้เข้าไปได้ ไฟล์ตรงนี้มันก็จะตรวจให้ว่าตัวไฟล์เอกสารที่คุณได้รับมาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีใครปลอมแปลงมาไม่น่าเชื่อถือ หรือมีใครแอบแก้ข้อมูลระหว่างทางเนี่ยมันก็จะฟ้องว่าเอกสารไม่น่าเชื่อถือ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอกสารที่เป็นใบกำกับภาษีถูกต้องมี
อืม
signature ที่ถูกต้องมันก็จะขึ้นบอกว่าเอกสารตรงนี้น่าเชื่อถือ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้งานค่ะ
แสดงว่าเมื่อเรารับมาแล้วเนี่ยตัวเราในฐานะผู้รับเนี่ยจะเอาไปใช้งานจริงทางกฎหมายเราก็ต้องตรวจเช็คด้วย
ค่ะ
ตรวจเช็คทั้งเอกสารจริงไหมอีเมลที่เขาส่งและตกลงกับเราถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รวมถึง signature ว่าเป็นตัวที่เป็นเป็นถูกต้องแล้วเมื่อทุกอย่างถูกต้องครบเช็คได้ที่เว็บไซต์ของทาง
ETDA ด้วย
อย่าง ETDA ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดสุดท้ายให้พี่นิดฝากว่าเทรนด์ของการเปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะถ้าหลายคนยังคงกังวลอยู่ว่าไม่รู้ว่าเราจะก้าวสู่การไม่มีกระดาษได้อย่างไรแล้วมันเกิดการผิดพลาดในการจะมีการแฮ็กข้อมูลส่งผิดส่งถูกอะไรแบบนี้พี่นิดอยากจะฝากให้ทุกคนว่าอย่างไรดีคะ
คือถ้าในเรื่องของ เทรนด์ของการเปลี่ยนเนี่ยคงมาแน่ โดยเฉพาะเรื่องของโควิดทุกคนก็พอจะเห็นนะคะว่าการที่เราจะส่งเอกสารเป็นกระดาษเนี่ยมันอาจจะเริ่มยากละในในการทำงานทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเอกสารด้านการค้า ทุกวันนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะทางสพทเองกรมสรรพากรเอง หรือว่าสภาหอการค้า หรือว่าหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยพยายามที่จะหา solution หาแนวทางที่จะปรับ flow ทั้งหมดเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ แต่ที่จริงมันมีเอกสารหลายอย่างทางด้านการค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พี โอ Invoice Quotation ตรงนั้นเนี่ยเดิมทีอาจจะวางกันด้วยกระดาษ แต่อีกหน่อยเนี่ยมันจะเริ่มผันเข้ามาเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะวิ่ง flow กันในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ การเก็บเอกสารแฟ้มหายไอ้ตรงนี้ก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดคราวนี้พอมาดูเรื่องของ security อ่ะอันเนี้ยก็อาจจะต้องดูในเรื่องของความพร้อมของเราเหมือนกัน เอ่อเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็อาจจะต้องหาใช้จากผู้ให้บริการที่เราเชื่อถือได้ อาจจะต้องมีเรื่องของการตรวจประเมินอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปดูนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของ ไอ ที literacy ของคนใช้งานเอง ไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือว่าลูกน้องเรา อันนี้อาจจะต้องให้ความรู้กับเขานิดนึง ในเรื่องของการใช้ระบบทางด้าน ไอ ที นะคะ การจะใช้ username password หรือการ identify ตัวตนเนี่ยก็ก็อาจจะต้องระวังมากขึ้น แต่ว่าเทรนด์นะคะคิดว่ามันน่าจะไปทางนี้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยทางสพทเองเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของ security เหมือนกันค่ะ
ดังนั้นนะคะอยากจะให้พี่นิกย้ำอีกนิดนึงว่าเพื่อความชัวร์ทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็บุคคลทั่วไป ที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะต้องตรวจสอบตรวจเช็ค รู้วิธีการและมาตรฐานอย่างไรให้พี่นิดย้ำนิดนึงค่ะ
สำหรับในเรื่องของมาตรฐานนะคะ มาตรฐาน e-Tax Invoice เนี่ย ทาง ETDA เองก็มีการประกาศไว้บนหน้าเว็บไซต์ ในเรื่องของข้อเสนอแนะทางด้านการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเรื่องของมาตรฐาน e-Tax Invoice กับอีกอันหนึ่งที่มีถามเข้ามาเยอะว่าในเรื่องของการส่งใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ข้อมูลเนี่ยก็คือเรื่องของ format หน้าตามันจะเป็นแบบไหน ตรงนี้เราก็มีประกาศไว้บนหน้าเว็บไซต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พัฒนาระบบที่อยากจะพัฒนาเรื่องของ e-Tax Invoice หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำ Digital Signature หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ที่ที่ได้มาตรฐานเนี่ยแล้วก็ทาง ETDA เองอะค่ะเราก็ให้ข้อมูลตรงนี้ผ่านที่หน้าเว็บไซต์ของทาง ETDA อยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนมีคำถามที่จริงทางทีมของ ETDA เองอะก็มีเหมือนเป็นเรียกว่าเป็น Help Desk ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบก็ส่งมาได้ที่ e service at etda dot or dot th นะคะ
คิดอะไรไม่ออกอยากตรวจสอบอะไรอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ETDA ก่อน ทุกอย่างมีอยู่ในหน้าเว็บไซต์ค่ะ